เป็นไงครับช่างยุทธ
โอเคครับ
พระเอกของเราเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ไม่ดี
ฮะ
โอเคครับ
มันขัดอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
เดี๋ยวเรา บอกพี่เขากองมาเปลี่ยนกอง
ฮะ
กูบ้ากูบ้า
มีอยู่ใช่ไหม
น่าจะน่ามีให้แกหาให้ มันไม่ค่อยดีกอง
นึกว่าใช้งานไม่ได้แล้วครับเมื่อกี้ น้ำมันพุ่งเลยครับ
กองคือที่แก
เนี่ยครับปีของเราครับ
มีพระเอก
หล่อครับ
ดีจริงอ่ะ
หล่อน่ารัก
แกอยู่ไหน
เสียอย่างเดียวครับมีเมียน้อย
แกแกอยู่ไหนนะแกแกมาจากอะไรนะ
ใช่ไหม
แกเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
นะครับ
พ่อเป็นคนไต้หวัน
พ่อเป็น ยู เอส เอ แม่ยู
อ๋อ
เอส บี
ฟอร์ดคอมพิวเตอร์กับอะไรนะ
กับไอ
ออโต้เมคานิก
ออโต้เมคานิกคุยกันคุยกับฟอส
ฟอร์ดนะฟอร์ด
ผมยิงลิงกับหมา
ทำพี่ลิงกับหมา ทำไมพี่พี่พี่การป่ะ ทำไมสูงจังเลย
ใครวะ
เออ
ใช่พี่แกพิการ
โตเมื่อตอนเด็กๆกินอะไรกินเห็ดเหรอ
ไม่กินเสาไฟอะพี่ หลังก็เออ อะไรคุณว่าไหมคุณดูพี่ เราก็คนปกตินะ
อืมปกติเราปกติ
หรือว่าเราเตี้ยวะ
หมดแล้วใช่ไหม ขึ้นมาจากเดิม
ต้องอยู่กับพี่แกไหมวะ
อะไรนะ
อยู่กับแม่โคไหม
ฮะ
เดี๋ยวไปช่วยแก
ของหลุมข้างหลังนะพี่หลังรถพี่มันมีแส่ใหญ่ๆอยู่นะครับ
ถุงเมื่อกี้อยู่ไหน อ๋อ
เอาสักสองเที่ยวน่าจะ พอ
ร้อนแต่เช้าเลยครับวันนี้ แดดแดด หยุด ฝั่งนี้ดีหน่อยครับห่างไกลจากหมู่บ้าน เด็กน้อยไม่ค่อยมีมา กวนเท่าไหร่ครับ
จ่าตั๊กน่าจะเที่ยวเดียวพอนะ โอเคครับส่งไปครับพี่ เดี๋ยวพี่นำหน้าไปเดี๋ยวถ้าหลุมลึกเดี๋ยวเรียก
ทางไหนครับจายุทธ โอ้เจอบ่อน้ำครับ ไปดูดิ กินอีกแล้ว ไม่รู้อะไรกินทุกอย่างครับโอ้โหตาย อย่างนี้
บ่อน้ำครับ สำรวจแผนที่ครับ
พักคอยครับ
ดูหนูดูหนูดูหนู
หึ
ดูหนู
นะ
หนู
อืมไม่รู้งูหรือหนู โอ้น้ำแห้งแล้วนะ
บ่อน้ำครับ ไม่รู้ว่าจะมีอุ้ยนกยังหลายวะ เขาบีบแก้อย่าลงกันแพ้
โอ้เนี่ยมีมีน้ำอยู่
มีน้ำอยู่ครับมีน้ำอยู่
ไม่รู้มีปลาแล้วเหรอ
โอ้โหป่า
โอ้จอมปลวกครับปลวก โอ้
ป่าหลายวิ่ง แต่บ้านเห่าไม่กี่บาทนะ
เนี่ย
โอ้โห
บ่อน้ำ น่าจะมีชาวบ้านแถวนี้นะมี
น่าจะมี
มีแพะอยู่แถวนี้ด้วย
มีแค่
ยังไม่ร้อนหรือเปล่า
อืม
คนยังไม่มา
มีป่ามีป่า หลายตรง ไอ้ปลาดุกลายวะ
เนี่ยครับ น้ำกินน้ำใช้ก็อย่างเงี้ยนะ
อืม
ทั้งวัวทั้งคนนะ
เด็กมันเล่นน้ำไม่มี
ที่เด็กๆมาขอน้ำกินก็เพราะว่าน้ำมันไม่สะอาดอย่างเงี้ยครับ
ซัดน้ำ
สงสารอยู่นะแต่มันก็ ให้ทุกคนก็ไม่ไหวครับ แบ่งๆกันกินเอา
ต่อบน นี่นะครับพวกเด็กๆได้ยินเสียงแมคโครมาแล้ว
นึกว่าไม่มีครับมาจากมาจากภูป่าครับแล้วเนี่ย
จ่าเอ็ก เออ
เอ๊ะ พี่พี่ถ่ายไหมถ่ายพี่
นี่ครับถ่ายยังไปเลยลูกพี่เข้ามาเลย
ถ่ายกันน้อง
ผมถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายผมถ่ายให้
นี่ครับเด็กๆมา เนี่ย พี่ติ๊กนะครับ มากับเราด้วยวันนี้ เด็กๆมาได้ยินเสียงแมคโครเขาวิ่งออกมาจากในป่า เขาเลี้ยงวัวนะครับ
มุมกว้าง
นี่บรรยากาศเอ้ ไลท์ โอเค
Thailand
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 Thailand Thailand Thailand
Thailand
Thailand เนี่ย นี่ครับ
ไทยแลนด์นะ ถ่ายวิวให้ด้วยนะ
One two three Thailand
Thailand
มีแต่ขี้มูกเต็ม
<laughs>
เป็นหวัด
อากาศหนาวพี่ช่วงนี้
เหรอ
ครับ
โอเค
โอเค thank you thank you thank you นี่ครับเด็กๆ
ไม่รู้จะให้อะไรกิน
นี่ครับ เขาได้ยินเสียงรถเสียงแมคโครเสียงอะไรเงี้ยเขาก็วิ่งมา เขาจะวิ่งมาอย่างเงี้ย เขาจะวิ่งมา นี่ครับ เขาก็มาเนี่ยฝูงวัวของเขา
คนเยอะแล้ว ให้ไม่ได้นะ
เขามาเลี้ยงวัวพอเขามาเจอเราเขาจะ
แต่ดีนะมันไม่ขอนะ
อืม
Very big water.
ใช่ใช่ตรงรอยแมคโครขุดไว้เนี่ย
พูดยังไงพี่
เอาพูดเลยเดี๋ยวมันพูดตามเอง
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ
สวัสดีค้รับ
สวัสดีครับ ฝากติดตาม โอ้
มาใกล้ๆดิ
ช่างซ่อม ทหารไทย ไทยแลนด์โอเค
เดี๋ยวไปเอา น้ำ
thank you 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 very much นี่ครับบรรยากาศเด็กๆมาดู เป็น
เอ โอ nickname
nickname
nickname my name
เขาเขาเขาน่าจะไม่รู้จักภาษาอังกฤษเลย
I ติ๊ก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  U U
ไม่รู้ไม่รู้ครับ นี่ครับ
เขาไม่รู้ชื่อ
ตักไปแล้วอ่ะ นี่ครับเด็กๆ thank you เนี่ยเด็กๆมาแล้วครับ นี่ครับ เขายังไม่รู้นะครับว่าต้องต้องมาขอนู่นขอนี่นะครับ เด็กๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้เขาเขายังไม่ค่อยเจอคนนะครับ เขาเห็นเราแปลกหน้าเขาก็มาดู อันนี้ไม่ขอนะครับ ไม่เหมือนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาจะขอแหละ ขอไอขออาหารขอน้ำครับ อันนี้เขาเขาเขายังไม่รู้ เขาก็มาดูเราเฉยๆครับ อันนี้เขามาดูแมคโครเขาไม่เคยเห็น ไม่รู้ ช่างเอกอาจจะเอาน้ำมาให้นะครับ ดูสภาพน้ำแล้วที่เขากินก็คงจะ โอ้ water water
แชร์แชร์นะ
นี่ แช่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  one two three four five six เออ
One two three four five แจโอเค
แข่งกันโอเคอ่าโอเค
นิสัยดีนะฝั่งเนี้ย
อืมอืมเขาไม่ค่อยนั่นนี่ครับ
โอเค
นี่จะเป็นเด็กผู้หญิงครับนี่อ่านี่จะเป็นน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันหมดแหละ
อืม
ญาติพี่น้องแหละนี่ครับเขากำลังกินน้ำอยู่
เออแบ่งกันกิน
เออแบ่งกันกิน นี่ครับ แบ่งกันกินทุกคน โอเคนี่เห็นไหม
อืมแบ่งกันกินดีเลย
ยังมีการแบ่งปันอยู่เนาะอยู่นี้เนาะเขาเขาไม่มาแบบว่าวุ่นวายเหมือนฝั่งคือแบบไม่มาขออะ
ฝั่งนู้นจะขอวิ่งขึ้นรถอย่างเดียว
ขอวิ่งแล้วก็อืมขึ้นรถ
กลัวอันตราย
อันตราย อันนี้เขาดูห่างๆครับ ไม่เข้าใกล้รถเลย อาจจะยังกลัวคนอยู่ด้วยหรือเปล่า
นะเลี้ยงวัววัว
นี่วัวเขา
อันนี้จะเป็นวัวพันธุ์เล็กนะ
อืมน่าจะเป็นพันธุ์เล็กกว่าพันธุ์นั้นป่ะ
เขาไม่ใหญ่อะฝั่ง
อืม นี่ครับ bye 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 bye
โอเคครับขึ้นรถ
bye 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 bye
You again tomorrow.
โอเค bye bye thank you thank you thank you very much เขาให้ถ่ายรูป นี่ครับ ของเราจะทำงานประมาณนี้นะครับ แต่ละวันแต่ละวัน
ของเรานี่เดินเหมือนนายงานเลยนะ
เออ
<laughs>
ไม่มีอะไรครับเดิน
ไม่มีอะไรครับเดินสำรวจงาน
อยากอยากอยากสำรวจเฉยๆครับ สิ่งที่เรา
no no no
no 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 no
อันตราย
danger danger danger
นี่
<laughs> นี่ครับ เขาจะเข้ามาแล้ว
เออพูดง่ายว่าเด็กตรงนี้นะ
เออ
ไม่ดื้อวะ ง่ายอย่างเงี้ยน่าให้ของกินเนี่ย
อืม
โอ้โหฝั่งแย่งกันหน่อย
นี่ครับ เอามาเลี้ยงวัว
ลูกอะไรมันแดง
เฮ้ย เฮ้ยลูกอะไรวะไปดูใกล้ๆปะ เงาะเปล่า
เงาะเหรอ
ไปดูครับไม่ถ้า ถ้ามีสัตว์กิน เขามันต้องกินได้อะ
นี่มันกระติกอยู่ไหน
เอามาเปล่าไม่ได้เอามา
ไหนอะ
วางอยู่นู่น
ฮะ
นี่นะครับเรามาดู ขอขนมหน่อย <laughs> บิสกิตบิสกิตเลย
ดอกไม้
อ๋อดอกเหมือนดอกแคว่ะ
ไอ้หนังกระติกผมเอามานะพี่
อยู่ในรถหรือเปล่า
ฮะ
อ๋อดอกแคครับเหมือนดอกแคนานะครับนี่
ก็ผมยิงนกเมื่อกี้
เออใช่อยู่นู่นหรอวะ ลนอยู่บนถ่ายรูปเปล่า ต้องเดินไปดูอ่ะ
ในตัวผมเห็นไหม
ไม่มี
โอ้นี่ไง
นี่ครับเหมือนดอกแคนาครับบ้านเรา
ใช่เหรอ
ดูดอกดิอยู่ข้างล่างนั่นเห็นไหมน่ะ หยิบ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 มาสักดอกดิ พอดีแล้วเราไปกินกับก้อยหอยครับวันนี้
ก้อยหอย
ดอกแคนาครับ <laughs>
<laughs> พูดไปเรื่อย
โอ้ย กินไปทั่วไปทีบแท้ ห้องน้ำสิว่าทำงานหนักบ่ลูกเพกินแบบนี้ นี่ครับ
นี่นะครับ บรรยากาศการทำงาน ปิด ซื้อโสดครับวันนี้ <laughs> อยู่บนรถครับ จ่ายุทธอยู่กับแมคโครฝั่งนู้น
อันนี้ตัด slope แล้ว
อืม
ขั้นตอนตัด slope
ตัด slope
เพื่อให้น้ำมันไหลลง
ข้างนะ
ข้าง
อ่า
ร่อง
เนียนอยู่นะ มันมีลูกรังเก่าอยู่แล้วนะ อันนี้กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วพี่เจ็ดสิบนะ
เจ็ดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วครับ ระยะทางที่เราทำเท่าไหร่นะร้อยโล เก้าสิบหกกิโลอ๋อ
เก้า
ไกลแล้วครับ ใกล้จะถึงมาแปรแล้วครับ
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปอ่ะมัน จะแบบชำรุดมหาศาล
อ๋อ ตอนนี้ไปทางมันจะ พังเยอะครับเป็นหลุมเยอะครับ ทำได้วันละนิดวันละหน่อยครับแต่ระยะทางก็เหลืออีกประมาณสามสิบกิโลครับ จะถึงจุดหมาย
เบรกกันนะครับ
นี่นะครับ ตรงยาวๆเลยนะครับถนน ไม่มีเลี้ยว ไม่มีซอยเลยนะ ถนนตรงอย่างเดียวเลย ถ้าทางลาดยางก็น่าจะมีหลับในกันบ้างอะ
แต่ด้านข้างมันจะมีแม่น้ำนะ
นะ
อ่านั่นนั่น เราจะมองไม่เห็นแม่น้ำแต่ด้านข้างเนี่ย
อืม แม่น้ำรอบเลยนะ
มันจะมีแม่น้ำอยู่
อ๋อ
ถ้าดูในตามแผนที่จะมีแม่น้ำอยู่
เด็กน้อยนะครับ
ที่เขาอยู่กันได้เพราะว่ามันมีแม่น้ำอยู่อยู่เลาะ
อืม
ข้างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยในเด็กเขาอยู่แถวในชุมชนอ่ะ
ว่าอยู่ทำไมหมู่บ้านอยู่ลึกจังนะ ที่ไหนได้เขาอยู่ไอ้ติดกับแม่น้ำ <laughs> โอเคครับจอดรถรอครับ นี่นะครับพี่ใหญ่ เห็นสาวเดินผ่านไหมครับ สาวเดินผ่านมาเหนื่อยๆเอาน้ำให้ครับ <laughs> โอ้อุ้มเด็กน้อยนะครับ โอเค บ๊ายบาย <laughs> โอ้เด็กน้อยนะไม่มีหมวกไม่มีอะไรเลยนะ
กล้าจะกล้าไม่กล้าเดี๋ยว ไอ้มึงเรียกสี่คนเรียกมันไม่กันติดไปสองคนไม่กล้ามานะ
ไปทางไหนกันเนาะนี่ กินน้ำหน่อยหนูเออ <laughs> โอ้ชื่นใจเลย
ชื่นใจ เฮ้ยมีกระเป๋าเป็นหนังสัตว์นะเนี่ย
หนังสัตว์เออกระเป๋า แต่งตัวสวยนะ นี่นะครับมิตรภาพระหว่างประเทศ นี่นะครับ
ไอ้ยัง
ของแปลก
ไอ้
ยิดยิดยิด
It's cool.
โอ้
ไอ้สิโย
กินให้ดูดิกินให้ดู
ไอ้นู่น
เออ
ไอ้ ไอ้หำ ไอ้คู่ คู่คู่ ไอ้ไอ้ ไอ้ กินน้ำแข็ง
ขอบ้างดิ <laughs> ขอบ้างดิ ขวานเขาใช่ไหมเนี่ยโอ้
ขวาน
ขอดูหน่อยนะครับ โอ้กูดกูด นี่ เนี่ยครับ
หินเลยขวาน
เหล็กแหนบนะครับ โอ้ ใส่น้ำแข็งให้กิน
อ่า
อ่ากินน้ำแข็งนะครับเออ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบอ่า
ใส่น้ำแข็งให้กินนะครับเออ เอาพีเอสกิน
สดชื่น
เอาพีเอสกินต่อมาแล้ว
ว้า
เอาทำไมอ่ะ
ฮะจริงจริงจริง แป้งนะ อ่า คู่คู่ เฮ้ย water นี่นี่ water ไอ
เอามันยื่นให้พี่แล้วกินดิโอ้เสียน้ำใจอ่ะ
อ่า
เออ สดชื่นสดชื่น
คู่คู่คู่
<laughs>
ไม่ชอบน้ำเย็นอีก เออแสดงว่าแสดงว่าไม่ชอบน้ำเย็นนะ
เอออันนี้จิตใจอ่ะเออ
อ่ะ แจ๋ว
ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อยเออ
ดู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 ดิเนี่ยยิงไอ้เนี่ย
ให้ให้มันกินดูสิของพี่อ่ะ <laughs>
นะเบบี้เนี่ย เนี่ย
เออเนี่ย นี่นะครับน้องๆน่าจะไม่เคยเจอครับน้ำแข็งอ่ะ อืม เติมน้ำอีกเติมน้ำอีก
เอา water water water
<laughs> ไอ ไอซ์คูล
ถ่ายรูปไม่ได้ใครจะถ่ายรูป
ติดใจแล้วมั้ยเนี่ยติดใจแล้ว เออ จะป่วยลูกเขาไหมเนี่ย <laughs> แดดร้อนมากเลยครับ <coughs> นี่นะครับ <coughs> ทำไปเรื่อยๆครับวันนี้ รอลูกลังมาส่งนะครับ ระยะทางขนลูกลังก็เป็นร้อยโลครับกว่าจะมาถึง ตอนนี้เกียร์ปรับ พื้นไปก่อนให้เรียบ ช่างยุทธก็อยู่นู่นนะครับอยู่แมคโคร
ดูเศษฝุ่นหน้ากระจกกันนะ จะติดเศษฝุ่นมาใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะสอบดูครับไม่เป็นไรครับ
ชาวบ้านครับ ขอน้ำกินแดดร้อนจริงครับฝั่งนี้ไม่มีบ่อดานโยกครับ ไม่เหมือนฝั่งมุนดี้ครับจะมีบ่อน้ำตลอดเส้นทาง <coughs> ฝั่งนี้ก็ แต่ละผัดยัง ยังทำไม่ถึงนะครับอันนี้ผัดสี่ครับมาบุกเบิกฝั่งนี้เป็นผัดแรกเลยครับ เต้น นะครับ ทำอย่างเงี้ยแดดร้อนครับ วันนี้รถเกียร์มาสองคันครับ ไวกว่าเมื่อวานเมื่อวานติดงานฝั่งโน้นอีกคันหนึ่ง ก็เลยได้มาแค่คันเดียวเมื่อวาน ช่างยุทธก็อยู่นู่นครับแมคโคร ตอนนี้กำลังจะไปหาครับ คนภาคของเราครับ นั้นจ่าเล็กนะครับ น่าจะขุดหอยให้ดูหรือเปล่าเนี่ย ลงไปทำไมครับ หอยเยอะครับฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนี้มัน ที่ดินมันสูงหน่อย พี่เล็กมีหอยไหมพี่เล็ก มันไม่ตอบบอยนะครับ รถพยาบาลตามหลังครับ แดดร้อนครับ
ถ้าทำไปต่อจากเจ็ดสิบเนี่ยจะตัด จะตัดได้กี่โมง
ตอนนี้ขบวนลูกลังก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้มาเท่าไหร่มาห้าคันมั้งครับ มาแล้วไกลครับคนลูกลังมาจากนู่นครับฝั่งลุมเบกทีเดียวครับ
โอ้ยแล้วคันไหนครับโป อ่าคันสามครับ ทะเบียนอะไรครับ เอ่อศูนย์ห้าครับ
จับคุณจับคุณ
เอ็กสอง
สองครับ
เอ็กเอ็กเอ็กสอง
สองครับสองครับ นี่นะครับ นู่นครับช่างยุทธอยู่นู่นครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรครับฝั่งนู้น หลบในร่มครับ
ไม่ได้วันนี้
อ่า
ต่อตู้ต่อตู้จะได้บอกสอง
นี่ครับหาที่ลงนะครับ ลูกหลังมาล่ำมาล่ำเขาเรียกว่ามาล่ำนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับเขาเรียกว่ามาล่ำมาล่ำกัน
ปูครับจะปู บรรทุก สวนมาแล้วครับ ระยะไกล
เจม มามาผัดสามปะ
จะปูครับ
เซียโอเค
จะปูแล้วครับผม จ่าปูจ่าปู
<laughs> อาทิตย์นี้ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนผัดกันครับ มาคนละอาทิตย์ครับ พี่ปูสวัสดีครับ <laughs> พี่ใหญ่ของเราครับ <coughs>
มันหายแล้วครับผม
ทำลงแล้วครับ เนี่ยครับพื้นที่รอบๆ มากี่คันนะพี่ห้าคันครับ <coughs> ชุดไหนนะมาเต็มเลย ยิงไปนู่นยิงไปนู่น อ่ายิงหนังสติ๊กนะครับ <laughs> กูดกูด น้ำมันไม่ลงกองกัน
สองตัน ครับงั้น งั้นก็ต้องไล่กันดี
ไหวไหมพี่ยี่สิบเมตรสามสิบเมตร
แกลองขึ้นดู
หึ
แกจะขึ้นคันนี้ไหม
ใช่
แกว่าจะขึ้นหางเรา ได้ยิน
ชุดถิ่น เจ้าถิ่น เอาละครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงห้าสิบ เลิกงานแล้วครับ
สี่โมงเย็นนะ
อืม
หอยดิ
เป็นไงครับคุณลูกเหนื่อยไหมครับวันนี้
ปกติครับ อยากเหงื่อออกอยู่แล้วครับ ที่ตั้มบอกให้พี่ไปอุ้มมัน
เป็นไงครับรถรถรถไมคโครรถพระเอกของเราเป็นไงบ้างครับอาการ
โอ้ อาการแย่ใส่แตก
ใส่แดงกองตัน ควันดำ
ของตัน
ไงครับลูบี้ฟอส
หลับเดียวเลยหลับ
โอ้พวกนี้มันเดินมาถึงนี่เลยเนี่ย มันเดินมาไกลเหมือนกันปะ
นะครับวันนี้ ได้กี่โลเนี่ยรู้
อู้ไกลอยู่นะมองไม่เห็นเลย
หอยเหรอสามสามสี่โลมั้ง
อืม
ไม่ใช่
ห้าห้าห้า
ไม่ใช่ ทำถนนอะ โอเคครับผม
ดูดูดูการกินมา
บอกลา เอฟ ซี นะครับ
อืมอืม
บอกลา เอฟ ซี นะครับ
ว่าเอ้าพอแล้ว
แล้ว
เรายังไม่เข้าฐานเลย
โอ้ขอทานเนี่ย
รอเข้าฐานก่อนสิ
โอเคครับผม
ตอนเย็นเจอกันพี่น้อง
โอเคครับเย็นเดินทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เป็นไงครับยังยุทธครับ
ได้อยู่
ได้นะ
ได้ได้ได้
โอ้ของแท้ว่ะ
ได้ได้ครับได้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  พี่วันหน้าทำงานได้นะพี่
ฮะ เดี๋ยวนี้ผมลองเปลี่ยนดูร่างกายมันดีนะครับ ก็เหมือน แบบว่าใส่นี่แหละคือถ้าใส่แต่ว่ามันต้องของแท้แต่ว่ามันเริ่มแต่ง
ที่แรกมาดูคือให้รู้ว่ามันเล่นได้ไม่ได้
ได้ได้พี่
ข้าววอ